มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง Double 10สร้างแลนด์มาร์ค Double 2ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค 3ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค สุดยอด Double 4สุดยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย Double 12ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว Double 12เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว 7เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ สุดยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค Double 10เสี่ยงดวง ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค 9เสี่ยงดวง Double 12 Double 12สร้างแลนด์มาร์ค โหย เกือบชนะแล้วเชียว มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย สร้างแลนด์มาร์ค Double 10เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว Double 2ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว 9เสี่ยงดวง ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค Double 2 Double 12เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค 4สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค Double 2สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค Double 2ตาฉันแล้ว 3ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค Double 12ตกพื้นที่พิเศษ Double 10สร้างแลนด์มาร์ค Double 4หยุดพักก่อนนะ 4ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว 8โหยเกือบชนะแล้วเชียว